สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็สำหรับการรีวิวของเล่นใหม่ๆนะครับ เราก็ ห่างหายกันไปนานมาก ก็วันนี้ก็ได้ของเล่นชุดใหม่มานะครับ เป็น เกี่ยวกับสัตว์ทะเลนะครับ แล้วก็พวกริมชายฝั่งด้วย เดี๋ยวเรามาแกะห่อรีวิวกันคร่าวๆก่อนเลยนะครับ นี่แกะฉีกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในจะมีตัวไหนบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัวแรกกันเลย เจ้าตัวนี้นะครับ ดูคร่าวๆว่าเป็นฉลามนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นฉลามอะไร เดี๋ยวตัวที่ผมแน่ใจผมก็จะบอกชื่อให้คร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ นกเพนกวินนั่นเอง เพนกวิน นี่ปักไว้ก่อนเลย ไม่รู้ยืนได้หรือเปล่า อ้าวล้มไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ เหมือนจะเป็นหมึกกล้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นสควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ภาษาอังกฤษ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็โลมานั่นเองนะครับ ก็คือ dolphin นะครับ โลมา เจ้าตัวนี้ก็เป็นสิงโตทะเลนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอซูมแป๊บนึงให้มันชัดๆก่อน เจ้าตัวนี้ก็ฉลามนะครับ shark นี่ฉลามตัวสีเขียวๆเทาๆนะครับ นี่ขอวางฝั่งนี้ละกัน ฉลามตัวหนึ่งแล้ว ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็โลมานะครับ Blue Dolphin โลมาสีฟ้านะครับ เจ้าตัวนี้ก็ whale ก็น่าจะเป็นวาฬหลังค่อมนะครับ เจ้าตัวนี้ หรือไม่ก็ วาฬสีน้ำเงินไม่แน่ใจ ส่วนตัวนี้ shark Black Shark ฉลามตัวสีดำนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้คือนาวาวนะครับ มันก็เป็นเหมือนโลมามีเขานั่นเอง นาวาว นี่อยู่แถวขั้วโลกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ม้าน้ำนะครับ ไม่รู้ชื่อ seahorse หรือเปล่านะครับ นี่วางไว้ก่อน สีสันสวยงาม ตัวต่อมานะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็ ฉลามวาฬนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป นี่เจ้าตัวนี้ก็คือกุ้งนั่นเองนะครับ กุ้งมังกร หรือว่าอาจจะเป็นกุ้ง lobster นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ปลาดาวนะครับ นี่เยอะมาก ตัวต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ออคโตปัส ก็หมึกยักษ์นะครับ เจ้าตัวนี้ ก็ผ่านไปแล้วหลายตัวแล้วนะครับ นี่ ยังเหลือในถุงอีกประมาณครึ่งนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันเลย ก่อนนะครับ มาเริ่มต่อกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าข้างในยังมีอะไรพอมีอะไรอยู่บ้าง ตัวต่อไปนะครับก็คือ Turtle เต่านะครับ เต่าทะเล ตัวต่อมาก็จะเป็น ฉลามหัวค้อนนะครับ Hammer Shark นี่ก็ซูมไม่ค่อยชัดนะครับ ขอ อนุญาตซูมให้ดูนิดนึง นี่ทำได้สวยมากนะครับโมเดล ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกระโทงร่มนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกัน แล้วก็ ตัวต่อมานะครับ เจ้าตัวนี้ก็แมวน้ำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแมวน้ำหรือนากทะเล น่าจะแมวน้ำนะครับ แล้วก็ตัวต่อมา นี่เจ้าตัวนี้ก็ ปลากระเบนนะครับ ปลากระเบนสวยๆมาเลย ก็อยู่ในตระกูลฉลามนะครับ เจ้าปลากระเบนพวกนี้ แล้วก็นี่ปูนะครับ สวยมากนะครับ รายละเอียดของมัน เจ้าของเล่นชุดนี้ เหมาะกับการสะสมอย่างยิ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็อยู่ในตระกูลโลมานะครับ ก็คือ ออก้า วาฬออก้านะครับ หรือวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้คือแมวน้ำเสือดาวนะครับ ดูจากจุดของมัน ก็ขออภัยด้วยนะครับว่า ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เราจะหาข้อมูลมารีวิวกันคราวหน้านะครับ นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ คิดว่าน่าจะเป็นปูเสฉวนนะครับ ก็มีแต่ปูเสฉวนนะครับ ที่อยู่ในเปลือกหอย นี่ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ของเล่นชุดนี้ห่อนี้มาถือว่ามีของเล่นเยอะมากครับ นี่ให้ดูจากมุมบนหน่อยมีหลายตัวมากนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ